ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับกับ Steve Kung นะ วันนี้ก็จะมารีวิว Data Pack อันใหม่อีกแล้วนะ ต่อจากอันที่แล้วเลย ซึ่ง Data Pack ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้าง Totem ขึ้นมาได้เองนะ ก็คือมันจะเป็น Totem ตัวนี้นั่นเองอะ Totem of Undying โดยปกติแล้วเนี่ยมันสามารถหาได้จากแมนชั่นเท่านั้นนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หายากเกินนะ ผมก็เลยคิดค้น Data Pack ตัวนี้ขึ้นมาให้แบบเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็อ่ะขอบอกนิดนึงคือ texture ของมันเนี่ยจะคล้ายๆหน้า Villager ใช่ไหมอ่ะโอเคมา เรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่านะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะก็คือจะมีเพจของไอเนี้ยเป็นเพจทองอะที่แบบเรียกว่าอะไรอะเอาไว้เช็คไอเทมอะตามด้วย Villager นะ อันนี้คือขอเป็นเสกแล้วกัน เราสามารถทำฟาร์ม Villager แล้วก็เอามาทำไอ Totem นี้ได้นะ ตามด้วย name tag ที่ชื่อว่า Undying นะ นี่ชื่อก็ตามนี้เลย Redstone Torch แล้วก็ Emerald นะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการทำนะก็ให้เราขัง Villager ไปก่อนนะ โอเค คือจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้เราขังไว้ก่อน อ่ะ อย่างสมมติว่าเราขัง Villager ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้เราวางเพจตรงนี้ไว้ตรงกลางนะ ตามด้วย Redstone Torch รอบๆ นี่4อัน แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Villager ตัวนี้ให้เป็น Undying เดี๋ยวเปลี่ยน โอเค เปลี่ยนละ แล้วทีนี้ให้เราโยน Emerald ทั้งหมดไป 5 อันลงไปในนี้นะ โอเคปึ๊บ แล้วก็ออกห่างด้วยนะ อันตรายมาก รอสักประมาณ 10 วิหรือ 5 วินี่แหละ นี่ เรียบร้อยนะชวบนี่เราก็จะได้ Totem of Undying มาเรียบร้อยนะ ส่วน Witch ตัวนี้ก็ฆ่าทิ้งได้เลยนะเพราะว่ามันคือเวลา Villager โดนฟ้าผ่าเนี่ย มันก็จะกลายเป็น Witch โดยทันทีนะ ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับ Data Pack ตัวนี้นะ วิธีการลง Data Pack นะ ให้เราเปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เราเล่น map นะ ตามด้วยเข้าไปที่โฟลเดอร์ Data Pack นะ แล้วก็ใส่ไฟล์ zip ของ Data Pack ตัวนี้ลงไปในโฟลเดอร์ Data Pack นะ ตามด้วยคำสั่งทับ reload แค่นี้เองนะ แล้วก็เราก็สามารถใช้ Data Pack ตัวนี้ได้แล้วนั่นเองครับผมถ้าชอบ Data Pack ตัวนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย